ตวโตอรโตสัมาราตตะนาคตะตะะวัตโตอาราโตธรรมาระอิมาิมยันเตสังคาธานิสังปาทวารานที่ขู่สังคัสสังโอโนชยามะสาอุโนพันเต ที่ขู่สังโฆอีมานิสังฆทานานิสังปาลิวารานิปะจิกันหาตอัำหากังจีคารตังจิตายะสุขายะถ้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าพระสั มโต์หงวัดหลวงปี้าหลายเรานี้แ่แม้าโซ่าสูโ่เปนโบรานะบหลารปีนะครับท<า>ี่อยู่ที่นี่นะครับและขอบที่เป็นฟอริวราร้านหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทระสาย พอครัวของข้าพเาอาหายมีคุณพิจามาจาเมนตรตลอดการรักนานเินสาธุกัเป็นลูกที่เก่าแก่นะคะท่านผู้ชม้ตากันสี่ห้าร้อย ยะนาวาลิวะคาปพราปาลิโกเรติสาทะลังเอวะเมวะอิโตินังเตตาลังอุปกาศปติอิจิตังปสิตังตุนยัสปะเอวะสสิสสตุชาเถโพเรตุสังกาปาจันโมปะนารโตยะตา มาสิโชติลาโชยานาวิวาจา สัพพะทุกสัพพะโสสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคาะห์สาเหุจานไรวิวันไทยเยสสัพพะนางสัพพารา พระเตชุมปะเปกะเมเกสังเถทัมมะปองกาสอปรปะกอภูวะอะหังสาราตะสีมานาเกเสนะทะหันตาสะนะโย <speaking in foreign language> ខ្លាក់ទៅ ครับหลวงปู่โตหรือหลวงพ่อโตแห่งว่าหลักสี่อำเภอบ้านแพวจังหวัดสมุทรสาครนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นพระปางโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในย่านนี้ผู้ชมไม,ไม่รู้ว่าเคยมาไหว้กันหรือเปล่านะครับอยู่ที่เขตอยู่ริมแม่น้ํานี่แหละนะครับที่สัญจรไปมาจากอาเภอดําเนินสะดวกนะครับบ้านแพวแล้วก็จะไปถึงนู่นเลยอุตสาคร

สัมมาสัมพุทธัสสมนะโมตัสสะมะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะมะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะครับอยู่วัดหลักสี่นะครับหลวงพ่อโตนะครับองนี้นะครับเป็นพระโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในย่านนี้ก็ว่าได้นะครับชาวอำเภอทุ่มแบนสมุทรสาครและเขตใกล้เคียงนครปฐมต่างๆเนี่ยนับถือกันมากนะครับ ในเมื่องานประจำปีเฉลิมฉลองที่วัดนี้นะครับหรือวัดหลักสี่หรือวัดหลวงพ่อโตเนี่ยนะฮะจะมีคึกคักมากมีหมรรคศบต่างๆครบเลยนะครับที่ขาดไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีครบเลยนะครับเคยมียังไงเคยจัดไงจะจัดอย่างนั้นนะครับ ข้าแต่พระสอกพู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้องถวาย เป็นรูปเรื่อรูปหล่อนะครับบูโตนะฮะเขาเรียกว่าเป็นพระผู้บ้านผู้เมืองอำเภอนี้จังหวัดนี้นะครับท่านผู้ชมตลอดกาลนานเธอสา ครับบริเวณวัดนะครับผมว่าโตหลักสี่จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นไยะถาวาริกวะปุราปาริปุเรติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปะติ สิตังปฏิตังสุขังกิปะเทวาสัมมิจโตสัพเพโพเรตุสังกัปันโทมนัสโยยัตถะมะนโนตินะโสยัตถะวิวัฏฐโสตาภะโรโภวิหะสุมาเตภาวสังขารายโสุขีติอายุ ด้านหน้าวัดจะอยู่ที่หินแม่น้ำนะครับแม่กองอัมพวาเมืองสะดวกครับแล้วก็บ้านแพ้วนะครับที่สัญจรทางเรือทางนี้นะฮะ เาพระพุทธาลุภาเวนัสตาโสธีภาวนุเตียภาวนูตาภาังภาังมาตุคาสุตาผะเฮวัตตาสาพระธรมมาลุพาเวนัสตาโสธีภาวนุเตียภาวนูตาภาังภาลัง